ทุกคนคะ ทุกคนเคยได้ยินตำนานของเมดูซ่ากันไหมคะ จากหญิงสาวที่มีรูปร่างหน้าตางดงามเป็นที่ปรารถนาของชายทุกคน สู่ปีศาจหญิงที่มีผมกลายเป็นงู กลายเป็นที่หวาดกลัวของทั่วทั้งโลก เมดูซ่าจะมีเรื่องราวความเป็นมายังไง วันนี้ฟาร์มจะมาเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ ฟาร์ม Tanakorn Duangsuwan จาก channel งูเก็งกองค่ะ ทุกคนคะ เดิมทีแล้วเมดูซ่าเนี่ยไม่ได้เป็นปีศาจมาตั้งแต่เกิดนะคะ แต่เธอเนี่ยเป็นหนึ่งในสามพี่น้องกอร์กอน ซึ่งเธอเป็นคนเดียวที่เป็นมนุษย์ธรรมดา โดยพี่สาวทั้งสองคนของเธอคือสเทียนาและยูเรียลี ซึ่งทั้งสองเนี่ยเป็นอมตะ ตามตำนานนะคะได้กล่าวไว้ว่าเมดูซ่าเนี่ยเป็นหญิงสาวที่มีเส้นผมงดงามราวกับทองคำและมีใบหน้าที่งดงามเป็นที่ประจักษ์ ส่งผลให้ไม่ว่าใครที่ได้พบเห็นเธอเนี่ยต่างก็ต้องตกตะลึงในความสวยของเธอ แต่ที่สำคัญคือเธอเป็นนักบวชในวิหารของเทพีอาธีนา ซึ่งนั่นทำให้เธอต้องถือพรหมจรรย์ตลอดชีวิตนั่นเองค่ะ และในวันหนึ่งค่ะ ขณะที่เมดูซ่ากำลังจะทำพิธีเคารพเทพีอาธีนาดังที่เธอเคยทำ จู่ๆเทพโพไซดอน เทพแห่งท้องทะเลและมหาสมุทรได้ปรากฏตัวขึ้น และข่มขืนเธอในวิหารของเทพีอาธีนาเลย ซึ่งนั่นทำให้เทพีอาธีนาโกรธเป็นอย่างมาก ว่ามาทำให้วิหารของตนต้องแปดเปื้อน และมีมลทินได้อย่างไร เทพีอาธีนาจึงได้ทำการลงโทษค่ะ แต่ไม่ใช่ลงโทษเทพโพไซดอน เธอกลับลงโทษสาปเมดูซ่าค่ะ ให้เมดูซ่าเนี่ยมีเส้นผมที่น่าสยดสยองให้กลายเป็นงูพันกันยั้วเยี้ย จากใบหน้าที่เคยสวยงาม กลายเป็นใบหน้าที่อัปลักษณ์ และให้ใครก็ตามที่สบตาของเมดูซ่ากลายเป็นหิน นั่นจึงทำให้เมดูซ่าต้องพบกับชะตากรรมที่โดดเดี่ยวและน่าสงสาร และเธอยังถูกเนรเทศให้ไปใช้ชีวิตอยู่อย่างเหงาว่างเปล่าและอ้างว้างที่เกาะร้าง แต่บางตำนานก็เล่าว่าเธอกลับไปใช้ชีวิตอยู่กับพี่น้องทั้งสองของเธอนั่นเองค่ะ และความน่าสงสารในชะตากรรมของเมดูซ่ายังไม่จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ มีมหาบุรุษนามว่าเพอร์ซิอุสได้รับคำสั่งจากเทพีอาธีนาให้ไปสังหารเมดูซ่าค่ะ โดยก่อนที่เพอร์ซิอุสจะไปเนี่ย เพอร์ซิอุสได้รับของวิเศษทั้งหมด สี่ ชิ้นด้วยกันที่ช่วยในการปราบเมดูซ่า โดยชิ้นที่หนึ่งคือรองเท้าที่มีปีกจากเทพเฮอร์มิส ชิ้นที่สองคือหมวกล่องหนจากเทพไนแอด และชิ้นที่สามกับชิ้นที่สี่คือโล่ที่มีความแวววับเหมือนกระจกกับดาบที่มีความคมมากนั่นเองค่ะ จากเทพีอาธีนาเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำของเรานั่นเอง โดยเมื่อเพอร์ซิอุสเดินทางไปถึงที่เกาะร้างแล้วเนี่ย เพอร์ซิอุสได้มีการต่อสู้กับเมดูซ่าค่ะ เพอร์ซิอุสได้ใช้จังหวะที่เมดูซ่าเผลอมองเงาสะท้อนของเมดูซ่าในกระจก และได้หมุนตัวกลับไปฟันคอของเมดูซ่าจนหลุดขาดออกจากตัวนั่นเองค่ะ และเลือดของเมดูซ่าที่กระเด็นออกไปเนี่ยได้กลายเป็นเพกาซัสหรือม้าที่มีปีก และไครซาเออร์หรือว่ายักษ์ที่ถือดาบทองคำนั่นเองค่ะ หลังจากที่เพอร์ซิอุสได้ทำการสังหารเมดูซ่าเรียบร้อยแล้วเนี่ย เพอร์ซิอุสได้มีการนำหัวของเมดูซ่าไปใช้ในการต่อสู้อยู่หลายครั้ง เพราะหัวของเมดูซ่ายังคงมีความทรงพลัง นั่นก็คือการทำให้คนที่ได้สบตาเนี่ยกลายเป็นหิน โดยหลังจากที่เพอร์ซิอุสได้เสร็จสิ้นทุกภารกิจของตนแล้ว เพอร์ซิอุสได้นำหัวของเมดูซ่าไปมอบให้กับเทพีอาธีนา และเทพีอาธีนาก็ได้นำหัวของเมดูซ่าไปประดับไว้บนโล่ของตน นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของเมดูซ่า และในวันนี้ดิฉันฟาร์มจาก channel งูเก็งกองต้องขอตัวลาไปก่อน ขอสวัสดีและขอบคุณค่ะ